เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
มาใหม่อีกหนึ่งคันโคตรสวยครับกับเจ้า Toyota C-HR รุ่นท็อปสุด 1.8 HI Hybrid และคันนี้เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 70,000 กิโลเองครับ ใครชอบรุ่นนี้โฉมนี้และชอบความประหยัดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากมาชมกันครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Toyota C-HR นะครับผม 1.8 HI Hybrid ปี 2019 เลขไมล์แท้เพียงแค่ 70,000 กิโลเองครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ เกียร์ออโต้เครื่องไฮบริดนะครับ ภายนอกเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับ ราคาครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้แพงมาก1ล้าน1เลยนะครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขอขายเพียง 518,000 บาทครับ ซื้อสดไม่เสีย VAT ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 บาทเองครับ ถ้าใครชอบสนใจอยากได้จัดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ ดีไซน์สวยมากเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวกระจังเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับโลโก้ของ Toyota เป็นตัวไฮบริดครับ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ไฟตัดหมอกมีมาให้ 2 ดวงครบถ้วนเลยครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone เดิมจากโรงงานนะครับ ยางของ Dunlop ปี 2023 ครับ สเปคยางคันนี้ครับ 215/60 R17 และคันนี้นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรก LED นะครับผมโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยมากครับ ตรงกลางครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังนะครับติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ ด้านขวาสุดนะครับมาพร้อมกับโลโก้ไฮบริดนะครับ ตัวนี้ย้ำเลยว่าประหยัดมากขับขี่ดีมากครับ รูปทรงสวยด้วยนะ ด้านล่างสุดนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ 4 จุดนะครับ ใครชอบรูปทรงแบบนี้ความประหยัดตอบโจทย์เลยครับพามาชมห้องโดยสารตอนท้ายครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 2 แถวตอนนั่งได้ 5 คนนะครับ ภายในสวยมากนะครับผมเป็นสีดำเกือบ 100%นะครับและต่อมานะครับผมลองดูด้านหลังเพื่อนๆตรงนี้นะครับกว้างมากครับ สามารถวางของได้เยอะเลยนะครับ ใครซื้อไปค้าขายออนไลน์ขนของได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับผมมาชมนี่เลยครับอ่างด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดเติมลมอัจฉริยะให้นะครับ เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนนะครับ รถไม่มีการเฉี่ยวชนด้านท้ายมานะครับ และต่อมาครับดูเลยครับโครงสร้างด้านบนนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านขวาไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ รอยสันหลังครับส่องกันเลยนะครับ เม็ดอาร์คซีลกาวครบถ้วน คันนี้รับประกันอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับ รถสวยจัดเข้าศูนย์ตลอดครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับ ลองส่องกันเลยนะครับ คันนี้สภาพสวยมากฟังก์ชันจัดเต็มเลยนะครับ ส่องกันเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 70,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับ พวงมาลัย power multi function มี cruise control airbag ให้ 1 ใบสภาพกริบมากเลยนะครับ และต่อมานะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ มีฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธ Navigator ครบเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผมเป็น Air Auto พร้อมหน้าจอดิจิตอลนะครับ ดีไซน์สวยใช้ง่ายครับ ด้านล่างนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็น silver สวยมากครับและตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมด EV มีมาให้ครบเลยนะครับต่อมาดูเบาะเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับพามาชมเบาะนั่งตอนหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง2แถวตอนนะครับภายในคันนี้สวยมากครับเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสีช็อกโกแลตนะครับที่สำคัญเนี่ยตัวเบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตด้วยนะครับเม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับผมรูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาครับโครงสร้างด้านขวานะครับผมรูกลมชัดเจนเหมือนกันนะครับไม่มีการชนมานะครับดูที่ประตูด้านหลังกันต่อนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวนะครับรูกลมแบนเรียบนะครับย้ำเลยว่าใครมองหา Toyota C-HR นะครับคันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับภายในคันนี้นะครับผมฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับพวงมาลัย power multi function cruise control นะครับหน้าจอ touch screen navigator กล้องมองหลังครบเลยนะครับถ้าใครชอบรุ่นนี้โฉมนี้รีบมาจัดนะครับราคาเพียงแค่ 518,000 บาทครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ 1,800 ซีซีอัตราเร่งดีมากนะครับและต่อเลยครับผมโครงสร้างรอบคันนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้าไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวหัวน็อตเดิมหมดไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าเก็บสีด้านหน้ามานะครับซุ้มหัวโช้คเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรูกลมแบนเรียบซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับคานหน้าดูเลยนะครับรอยพลาสติกสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับไม่มีการชนมาไปจบที่ซอกด้านในน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายนะครับเดิมหมดจากโรงงานนะครับไหลยาวมาที่ขอบฝาโปรงด้านบนนะครับรอยซีลกาวรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดสภาพนี้ราคานี้ถ้าชอบรีบมาจัดเลยครับสรุปเลยนะครับผมกับเจ้า Toyota C-HR คันนี้นะครับรถปี 2019 ครับเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ 1.8 High Hybrid เกียร์ออโต้เครื่องเบนซินไฮบริดนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 70,000 กิโลครับรถบ้านมือเดียวสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง 1,160,000 บาทเกือบ1.2 ล้านแพงมากนะครับเป็นมือ 2 วันนี้ผมขอขายเพียงแค่ 518,000 บาทครับซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 ปลายๆครับและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด1ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครอยากได้สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ